ว่าบอลยังไม่ออกนะครับ บอลขวาเปิดมาลูกนี้ยังโหม่งทิ้งไม่ได้ครับเนโต้แล้วจะสวนหรือเปล่าครับสมุทรปราการจังหวะแบบนี้สีทองยัง ไปไม่ได้ครับฝากซ้ายมา พยายามจะไปเองแต่ว่าโดนดักไว้ก่อนครับ บอล พัทละยังได้อยู่ครับวรายุทธตรงนี้ เปิดมาก็ติดเนโต้ครับ เล่นสั้นๆกับจิรัตครับ แข่งลูกนี้มาไม่ผ่านกิติพงศ์ เข้าในมาวรายุทธแต่ว่าชลวิทย์ยังตามมาเก็บไว้ได้กิติพงศ์เล่นกับชลวิทย์ ชลวิทย์ ให้มาวรายุทธต่อมาที่กิติพงศ์แล้วข้างหน้าธนิสรเก็บได้ขวาลองลูกนี้มา ข้ามขาให้มาข้างหน้าก็ทำชิงได้สวยครับลูกนี้ ฝากคืนมาพัทละพัทละโดนปั๊มไปแต่ว่ายังได้อยู่ตรงนี้ก็ยิง จะเฟ้นให้ยัดมาข้างหน้าวรายุทธพลิกได้แปะให้ชลวิทย์ ชลวิทย์ให้มาที่พัทละขวามีกิติพงศ์ กิติพงศ์กิติพงศ์ยังเปิดไม่ได้ครับซ้ายตวัดเข้ามายังหม่งทิ้งไว้ได้ครับ เปิดขวาฉลับมาลูกนี้มาเข้าทาง สีทองซ้ายตรงนี้ยังไม่รีบครับสีทองสุดท้ายโดนบีบจนเปิดตรงนี้ก็เข้าทางไพโรจน์นะครับ ไพโรจน์ให้ไวมาตรงนี้ก็ ข้างหน้าวรายุทธ ฝากชลวิทย์เบิ้ลออกขวามาก่อน กิติพงศ์ยกมาข้างในก็โหม่งทิ้งไว้ได้ครับ เปิดมาเสาแรกตรงนี้ยังดักไว้ได้ครับ กิติพงศ์บอล มาที่ชลวิทย์กิติพงศ์ซ้ายเตะทิ้งไว้ก่อนเพื่อนแล้วยกซ้ายมาตรงนี้ไม่ข้ามครับติดกิติพงศ์ แล้วโดนบีบด้วยครับกิติพงศ์ยังแก้ทางกันออกมาได้ผู้ตัดสินชัยเปิดมาบอลตรงกลางยังโหม่งทิ้งมาได้ครับ ตรงนี้โดนใช้จะพักอกให้ชาคิดก็โดนล้มลงไปสองคนเสียฟาวล์ให้เชียงใหม่ครับ โอ้จังหวะที่ครับ จังหวะพักอกแต่พักไม่โดนกันแต่ว่า จารวิทย์มองข้างหน้าให้ตามเส้นมาแล้วชิงหนึ่งสองลูกนี้บอลยังได้ครับต่อศักดิ์ให้มา ตรงนี้กิติพงศ์ต่อศักดิ์ต่อศักดิ์ได้แล้วข้างในมีเข้าทางสีดวงแต่ว่าจังหวะพักอกยาวไปหน่อยครับ
มาแล้วสอง
เนโต้ยกเท้าสูงแต่ว่าผู้ตัดสินยังปล่อยนะครับจังหวะได้เปรียบ บอลข้างในการพงศ์ ตบขวามาแล้วซ้ายสบุตให้มามอสกิโต้ขวายังติดบล็อกอยู่แล้ว เนี่ยดูจังหวะเนี่ยครับ ขึ้นอยู่คนเดียวนะแล้วล้มลงมานี่น่าจะมีจุกอยู่หน่อยครับ ชาคิด ยังเล่นไม่ได้ครับมอสกิโต้เสียบอล สีดวงโดน แย่งมาได้ต่อศักดิ์ยกยาวมาข้างหน้า บอลเนโต้ยังโหม่งขึ้นมาได้ครับ จังหวะดวลกันกลางสนามนี่สมุทรปราการแล้วได้เปิดขวาลูกนี้เข้ามาก็ไม่มีใครครับโหม่งทิ้งมาได้ครับกิติพงศ์